ครับ
เกมยังเสมออยู่ครับสู้ไม่ได้ตรงไหนครับโอ้โห เกมสกอร์ยังเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ LS Scale นี่ยังไม่ถึงกับเพลี่ยงพล้ำครับ
ข้อได้เปรียบครับตอนนี้ครับ
แต่นี่
เพราะคนเยอะกว่าจะมีประตูได้ครับ
บ่งบอกเลยครับ LS Scale นี่วันนี้ต้องการชนะแน่นอนนะ ดูครับพิวุฒครับ แล้วลูกนี้จับยาวไปนิดนึงโดนลุนเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ วันนี้ต้องชมทีม LS Scale เลยครับวันนี้นี่มีเบอร์มีชื่อพร้อมเพรียงแล้วครับต้องขอขอบคุณครับ
รักษาสิทธิเอ่อผลประโยชน์ของตัวเองครับเพราะว่ามันมีผลครับ เกี่ยวเรื่องการทำประตูครับ แล้วเกี่ยวพวกใบเหลืองใบแดงเนี่ยครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้
เหมือน เหมือนไปโดนคานนอกหรือเปล่าพี่มัด
เอาละครับ ก็จังหวะยิงไปนึกว่าชนสามเหลี่ยมนะครับ โอ้โหจังหวะดีออกมาด้านซ้ายครับ เดี๋ยวผมแจ้งเกี่ยวกับผู้เล่นตัวสำรองนิดนึงครับรบกวนขอพื้นที่ในสนามให้สำหรับผู้เล่นที่เล่นอยู่ครับ จะได้ไม่ไม่เกะกะผู้เล่นที่เล่นอยู่ในสนามนะครับ จังหวะ speed เขาได้ออก speed เต็มครับ ขอขอบคุณนะครับ เอาทางด้านช่องประกอบนี้ ได้มือแล้วครับ เนี่ยมีการนัดแนะด้วยครับทางด้านพี่วุฒินี่เรียก น้องเข้ามานัดแนะครับเนี่ยแล้วนัดเนี่ยขยับไปหน้าปากประตูแล้ว โอ้โหแล้ว จริงๆนี่ถือต้องบอกว่าทำได้ดีแล้วจังหวะเปิดจังหวะสองเนี่ยเท่านั้นเองครับที่บอลมันโด่งครับ ได้ยิงฟรีคิกอีกครั้งนึงครับแต่มุมอาจจะแคบไปหน่อยครับ ทางด้านขวาเนี่ยเป็นทางด้านพี่วุฒิ จะเป็นคนเปิดใส่เข้าไปครับ เปิดเข้าไปยังติดทางด้านกำแพงครับ แล้วดูจังหวะสวนอยู่ที่เบิร์ดตีดออกมาทางด้านซ้ายโอ้โหแรงไปหน่อยครับ จะให้ทางด้านโม
ลูกเกมก็ยังเหมือนในครึ่งเวลาแรกครับนี่ครับผัดกันบุกครับ ต้องบอกว่าวันนี้ความคมทั้งสองทีมยังไม่มีครับ แค่จังหวะสุดท้ายยังยิงไม่ตรงกรอบยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับเดี๋ยวต้องมาดูครับในครึ่งเวลาหลังครับ ถ้ามีสกอร์แรกเชื่อว่าเกมสนุกแน่นอนครับ พี่วุฒิ เปิดลูกนี้นี่ลึกเกินไปครับ แล้วตัดบอลได้ครับตรงกลางช่อมะกอก แล้ว กรรมการให้เล่นต่อบอลอยู่ที่ลุนออกมาซ้ายสุดริมเส้นแล้ว โอ้โหจะหักกลับมาตรงกลางลูกนี้นี่ บอลล้นออกหลังอีกครับ โอ้แล้วจังหวะนี้รอบอลไปนิดนึงครับหนึ่งยิงด้วยซ้ายยังไม่ตรงกรอบครับ โยนขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ แถวสองยังดักได้ครับพิวุฒ นัด อู้แล้วเบิ้ลบอลจังหวะนี้หลุดมาทางซ้ายครับเข้ามากอก แค่ยังเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าข้างสนามเนี่ยครับ จะเป็นช่อมะกอกครับ ยิงยัดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านกองหลังครับจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนาม LS Scale เป็นโยมายืนรอแล้ว จะเอาใครออกครับ เดี๋ยวรอคนด้านในออกมาก่อนครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนโยลงมาครับ แล้วยิงฉลับลูกนี้ยังได้ไปเตะมุมครั้งที่สามครับช่อมะกอก แถวสองยิงไก่ลูกนี้ฟ้องว่าฉลับบล็อก กรรมการว่ายังไงครับเนี่ยครับน่าจะให้เป็นลูกเตะมุมด้วยครับช่อมะกอกเอาได้ลุ้นอีกเครื่องครับ
ไอ้ตั้มมึงอะโกกเข้าไปเยอะๆลมมันมันอ่านมันใส่เข้าไปใหม่นะเว้ย
แล้วสวนกลับมาลูกนี้
กูก็ไม่ได้สังเกตนะเนี่ย
ลุง
เดี๋ยวเวลาไปฟังมึงเคยไปดูของตัวเองถ่ายยัง
เตะทิ้งมาเข้าทางนัดครับ ขวาแล้วนัด
มึงไปดูเด็ เวลามึงถ่ายบางทีภาพมันตัด
ยิงลูกนี้แถวสอง
มันตัดมือตัวเอง
ยังเตะทิ้งไปได้ครับสิ่งแล้วจะสวนกลับครับโยบอลเบิร์ดมาที่หนึ่งตรงกลางลื่นนิดนึงครับ
เดี๋ยวดูสวน มึงรอเข้ามามึงรอเข้ามา
จะเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ แล้วยังติดเซฟจังหวะนี้ แล้วนัดคนเดียวเลยครับเจอสามคนครับนัด
โอ้เหรอ
แล้วไปเองได้จังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย ดูความสามารถเฉพาะตัวครับนี่แหวกไปสองคนเห็นเห็นเลยครับจังหวะเข้าบอลพวดพลาดของ LS Scale ครับ โอ้เจอกับนัดนี่เข้าบอลจังหวะแรกนี่ต้องระวังเลยครับล็อกไปดื้อๆเลยครับ
โอ้โหไปกับบอลได้ดีจริงๆนะเขารวมไปเมื่อกี้สองสามคนเลยครับ อันตรายจริงๆครับตอนนี้ LS Scale ต้องประกบให้มิดเลยครับเนี่ยครับ
ใช่ครับ
แล้ว กลับไปที่นั้นอีกแล้วเนี่ย แล้วจังหวะนี้เนี่ยครับฟาวล์แล้ว
ระวังนิดนึงครับจังหวะปะทะกันห้าสิบห้าสิบครับระวังกันนิดนึงครับทั้งสองทีมกรรมการนี่จ้องอยู่แล้วครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของช่อมะกอครับคนที่ยืนที่บอลนี่เป็นพี่วุฒิครับ เป็น player manager ของทีมเลยครับพี่วุฒิ
ต้องบอกว่าเหมาหมดเลยครับทางด้านลูกฟรีคิกเนี่ยครับ
เล่นลูกสู่จังหวะนี้เข้าเหลี่ยมนี้แล้วยังติดบล็อกครับแถวสองจะสวนกลับแล้วครับไอ้สเกลบอลอยู่ที่หนึ่งครับตรงกลาง ให้ลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ แค่จังหวะพี่วุฒิเล่นลูกฟรีคิกเมื่อสักครู่แม่ คล้ายๆจะเล่นลูกสูงแล้วแต่ว่าเหมือนไม่รู้กันครับ เกมส่วนใหญ่นี่จะสู้กันในแดนกลางครับทั้งสองทีมแล้วนัดทะลุมาจังหวะนี้ให้มาทางซ้ายเพื่อนไม่เติมครับ โอ้ให้ตามสัญชาตญาณเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าเพื่อนไม่ขึ้นครับ
โอ้เกมนี้อึดอัดจริงๆครับผ่านมานี่ครึ่งของครึ่งทางครึ่งหลังแล้วด้วยครับ ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์เลยครับ
โอ้เปิดขึ้นหน้าลูกนี้ก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ โอ้ลูกเกมนี้สูสีคู่ขี้จริงๆครับทันกันตลอดครับคู่นี้ นัดโหม่งเช็ดขึ้นหน้าลูกนี้ก็ไม่มีใครเลยครับช่อมะกอก
มาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามองไม่ออกครับว่า ว่าจะเป็นทีมไหนเนี่ยจะชนะไปครับ
ลูกเกมสูสีแบบนี้นี่หนึ่งลูกก็อาจจะมีผลต่อชัยชนะได้ครับสามารถตัดสินได้ครับเกมที่มันคู่ขี้แบบนี้ครับ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับช่วงนี้ครับ สำหรับทีมใด สำหรับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับทีมใดที่สนใจที่เข้าร่วมเตะลีกกับเรานะครับสามารถขึ้นมาสมัครได้ที่สแตนครับเราจะเปิดรับ เตะเป็น SEVENSOC LEAGUE เนี่ยครับอีกหนึ่งลีกครับหนึ่งดิวิชั่นครับ สำหรับวันอาทิตย์ครับ ทีมใดสนใจได้ยินเสียงนี้ก็ขึ้นมาที่สแตนสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ กลับมาดูที่เกมอีกครั้งครับ
เราจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับช่อมะกอก ให้มาลูกนี้บอยแม่รอบอลไปนิดนึงเกือบจะเสียครับ โอ้แล้วซิงบอกให้เพื่อนขึ้นหน้าครับจังหวะนี้จะพุ่งไกลครับ อย่างเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับทุ่มกินแดงขึ้นมาครับ LS Scale ซิง
ตั้งแล้วโอ้โหหลอกสวยครับลูกนี้ยิงขวา
โอ้โห ยิงจังหวะนี้ ยังไม่ตรงกรอบครับซิงยิงด้วยขวาเท้าไม่ถนัดครับ
พยายามหาโอกาสแล้วก็จบสกอร์ได้เยอะๆเนี่ยครับ
โอ้แล้วดักบอลได้สวยครับซิง ท้ายสุดลูกนี้โดนเข้าจากด้านหลังครับต้องระวังนิดนึงครับจังหวะปะทะกันครับ ฟรีคิกครับ ทางซ้ายครับของLS Scale ครับ แต่มุมนี้เหลี่ยมนี้นี่ มุมมันน้อยไปหน่อยครับสำหรับเท้าซ้ายครับ เล่นลูกสูตรมาแล้วหนึ่งไงยิงลูกนี้โดนไม่เต็มครับ เกมผ่านมา สิบสอง นาทีเสร็จๆครับยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาหลังครับ ให้ลูกนี้ติดซิงหนึ่งตรงกลางมีพื้นที่เลยครับยิงด้วยขวาลูกนี้บอลลอยโด่งอยู่ซิง โหม่งตั้งอีกทีหนึ่งก็บอลหล่นออกข้างครับ พุ่งเร็วเลยครับบอลอยู่ที่นัดโดนประกบติดเลยครับนัด เสาสองยังได้อยู่ครับเอาแล้วให้มาลูกนี้ไม่เข้าใจกันอีกครับช่อต่อ แล้วข้างสนามมีขยับหรือเปล่าช่อมะกอก ปาดโด่งขึ้นหน้ามาเลยครับ LS Scale ลูกนี้ ได้ฟาวล์เนี่ยครับ โดนชนจากด้านหลังครับสิ่งเข้าไม่ถึงบอลครับจังหวะนี้เสียฟาวล์ให้กับช่อมะกอกครับ
บอลนิ่งครับเล่นเร็วครับ
เล่นเร็วเลยครับ วิวุฒ ออกขวามาลูกนี้แล้ว
หัว
โอ้โหยังไปติดบล็อกสิ่งครับ แม่บอยจังหวะนี้นี่ไปหันหลังให้บอลครับ
เนี่ย ไม่มองไม่เห็นบอลเองเลยครับ
แล้วปั๊มการบอลอยู่ที่นัดครับตรงกลางมีเพื่อนเติมทางซ้ายครับโอ้ตัดสินใจยิงเองลูกนี้นี่ เร่งจังหวะไปหน่อยครับ นัด สิง ทำท่าจะยิงไกลแล้ว
ไปแล้วอีก
โอ้โห ถือว่าวันนี้สิงนี่ เรดาร์ยังไม่ทำงานครับเท้าซ้ายอะ แล้ว ดักบอลได้ครับ บอลอยู่ที่แน็กครับ มองยาวแล้วเปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ โอ้เตะทิ้งออกหลังไปเลยครับพี่วุฒิ ถือว่าเนี่ยเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟการตัดสินใจที่ต้องเด็ดขาดครับจะไปเสียดายบอลหลายๆครั้งนี้ มีตัวอย่างให้เห็นอยู่บ่อยๆครับ แล้วทางสนามมีขยับอีกคนครับ LS Scale จะเปลี่ยนเอาบอยออกมาแล้วจะเอาลุนลงครับ เล่นสั้นครับ LS Scale ยังหมุนหาช่องอยู่ครับจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับ โอ้แล้วจะสวนกลับลูกนี้ช่องมะกอกเพื่อนหลุดทางซ้ายยังให้ไม่ได้ครับนัด
แล้วเปิดโอ้โหลูกนี้เพื่อนวิ่งไปทางเปิดไปทางเลยครับ
โอ้โหลูกนี้นัดกุมหัวเลยครับเนี่ยเสียดายนะจังหวะจะสวนกลับ
รู้ตัวแล้วลูกนี้เปิดผิดพลาดเองครับ
เนี่ยเพื่อนนี่วิ่งทำทางไปนี่เปิดคนละช่องครับ แล้วให้มาสู่เส้นลูกนี้ยังได้อยู่ครับ
โย เข้ากลางแล้วหนึ่งโอ้โหแต่จังหวะแรก
เนี่ยถ้า
ใจสูงไปหน่อยครับ
คนหนึ่งจังหวะนี้ตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับมี ลุนว่างอยู่ตรงกลางแล้วแม่ถ้าส่งกลับมาได้นี่โล่งๆเลยครับ แล้วดักบอลได้ตรงกลางดูครับช่อมะกอก แม่จะผ่านนี่ลำบากครับ สิง ยิงอัดแล้วลูก
เอาโอ้โหฉลับลูกนี้
โอ้โหยังไปติดผู้รักษาประตูนิดนึงครับจังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังแล้วยังให้เล่นต่อครับแต่กรรมการมองว่าไม่ฟาวล์ครับ ปะทะกันแล้วเสียฟาวล์ครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่สิงครับยิงฉลับกองหลังของช่อมะกอกบอลจะเข้าอยู่แล้วจังหวะนี้ผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งออกมาได้ครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับทางสนามเนี่ยครับมีขยับอีกหนึ่งคนครับ เบอร์สิบแปดนี่เป็นเบิร์ดครับ แล้วเบิร์ด จะมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับข้างสนาม
เดี๋ยวแจ้งเกี่ยวเปลี่ยนตัวนิดนึงครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีการนัดแนะเล่นลูก สวยหรือเปล่าครับ
โอ้แล้วส่งมาแรงจริงๆครับโย นี่ครับบอกว่าทำไมไม่ปล่อยครับจะส่งให้แน็กข้างหลังครับ แค่จังหวะนี้หนึ่งนี่ไม่เข้าใจกันครับแล้วกรรมการยังไม่ให้เล่นครับ จะเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนนี่ครับเพิ่งได้รับใบเหลืองไปครับ ถูกถอดออกแล้วครับตอนนี้นี่ คนที่ลงมานี่เป็นเบียร์ เบียร์จับบอลลงลูกนี้ยาวไปนิดนึงครับจังหวะสองจะไปแย่งกลับมานี่เสียบอลแล้วครับหนึ่งออกซ้ายสุดมาโยควบหน้าตั้งเลยครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเร็วจริงๆครับโอ้โห มาเสียดายแทนแล้วลูกนี้จังหวะ
โอ้โหแล้วหลุดเดี่ยวมาจังหวะนี้จับบอลลงมีเวลาแล้วยิง
แล้วดูเล่นเร็วครับมาเลย
โอ้โหยิงลูกนี้น่าผิดหวังครับ ถือว่ามีโอกาสได้จบแล้วครับช่อมะกอกจังหวะนี้รีบไปนิดหนึ่งครับ
จังหวะตะกี้นี่แลกกันแล้วหมัดต่อหมัดแล้ว อยู่ในช่วงท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้วสิงตั้งยิงก็ยังออกฝั่งนู้นครับ
สี่ พุทข้ามมาทางขวาบ้างครับ ยังเซตบอลกันอยู่แล้วหลุดมาทางซ้ายครับช่องมะกอกแตกเข้าในลูกนี้ ให้ยังไม่ผ่านนะครับเหลี่ยมดีมากครับแล้วให้ขนานเส้นมาจะให้สิงลูกนี้โอ้ตอนนี้นี่ขึ้นมาเป็นกองหน้าแล้วสิง ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้แล้วนอนเล่นลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ
แต่ทางช่อมะกอกเนี่ยครับโดนใบเหลืองนี่แล้วครับ
ต้องบอกว่าโดนติดติดกันเลยช่อมะกอก ฟรีคิกจังหวะนี้สิงเล่นลูกศูนย์แล้วหนึ่ง โอ้โห สิงอยู่ตรงนั้นพอดีครับผู้รักษาประตู ยังไปตะคุบไปได้ครับ
โอ้โหแล้วนี่อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยครับ
ใช่ครับ เป็นลูกทุ่มครับโอ้ตอนนี้ช่อมะกอกนี่ขึ้นมาหมดแล้วครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ทดแค่หนึ่งนาทีครับย้ำอีกครั้งครับ
พุ่งให้ลงได้
แล้วลุนจับยาวลูกนี้ ยังไปได้ครับลุนให้ตามช่องมาสิงจับบอลแรกไม่ดีครับ โอ้แล้วจะสวนกลับแล้วช่อมะกอก ให้มาตรงกลาง
เตะจะดีออกขวาไม่ผ่านครับ
ยังเป็นบอลของช่อมะกอกแล้วโดนดักแล้วครับ
ขอเนี่ยเบิร์ดขยับ
เบิร์ด
ครับลงมานี่ช่วย
โอ้โหแม่มี ซ้ายว่างขวาว่างลูกนี้เลือกยิงเองไปตรงกลางนี่ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
จริง น้ำหนักมันเบาหน่อยครับแล้วนัดหลอกไปลูกนี้สวยครับ
เตะทิ้งจังหวะเดียวเลยครับนะ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งเดินออกครับ รบกวนเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ โอ้โหก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมครับนานๆจะเห็นครับสกอร์เสมอศูนย์ต่อศูนย์แบบนี้ครับ โอ้น่าเสียดายครับเกมนี้นี่สู้สูสีคู่ขี้แต่ว่าเกมสนุกตลอดเวลาแต่ว่าโอ้ ได้แค่ เสียวๆเท่านั้นครับเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปครับเป็นเกม